โรงเรียนบ้านโคกกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองโน อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 41 คน โดยมีนายไพรัชชัยคำดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ขอต้อนรับคณะกรรมการติดตามและประเมินผล การบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษาปีการศึกษา 2558 ทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีการศึกษา 2560 โรงเรียนบ้านโคกกลาง มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นพัฒนานักเรียนทางด้านคุณธรรม ร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน มีความรู้คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาใฝ่เรียนรู้ จุดมุ่งหมายในการจัดการศึกษา ให้นักเรียนในโรงเรียนได้รับบริการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ มีพัฒนาการทุกด้าน มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ดำรงชีวิตแบบวิถีไทยอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีพันธกิจและเป้าหมาย ตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย 11 ข้อ และการศึกษาระดับประถมศึกษา 15 ข้อเป็นสำคัญ จากกรอบทิศทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาดังกล่าว โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารเชิงกลยุทธ์ คือนำแผนเชิงกลยุทธ์มาปฏิบัติ ควบคุม ติดตาม ประเมินผลให้บรรลุผลภายใต้ข้อจำกัดของโรงเรียนบุคลากร โดยวิเคราะห์สถานภาพโรงเรียนถึงปัจจัยที่มีผลต่อการดำเนินงานของโรงเรียนทั้งภายในและภายนอก โดยมีวิสัยทัศน์เป็นตัวกำหนดภาพในอนาคตที่โรงเรียนต้องการอยากให้เป็น มีแผนปฏิบัติการ แผนงาน โครงการที่เชื่อมโยงกับแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา ยึดหลักภารกิจและการมีส่วนร่วมควบคุมเชิงกลยุทธ์ ติดตามประเมินผล เก็บรวบรวมข้อมูล ผลการดำเนินงานเทียบกับเกณฑ์ และตัวชี้วัดที่กำหนดขึ้น บริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน จัดการศึกษาตามความต้องการของท้องถิ่น เน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจ การมีส่วนร่วม กระจายอำนาจตรวจสอบได้ จึงขอรายงานผลการดำเนินงานจัดการศึกษาของสถานศึกษา และส่วนที่เป็นนโยบายจุดเน้นของสพฐ และสพป.ขอนแก่นเขต 4 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2558 ดังต่อไปนี้ครับ ด้านการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาพื้นฐาน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเวลาเรียนตามโครงสร้างหลักสูตรและอัตราการเรียนเป็น 40 ชั่วโมงต่อปีการศึกษา และบูรณาการการสอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ให้นักเรียนค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทำรายงานและนำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น แต่พบปัญหาที่เกิดจากการสอนคือ นักเรียนจำเนื้อหาไม่ค่อยได้ สื่อไม่เร้าใจ ดังนั้นโรงเรียนควรได้รับงบสนับสนุนจัดซื้อสื่ออิเล็กทรอนิกส์ช่วยสอนในโอกาสต่อไป ด้านการจัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมือง โดยจัดการเรียนการสอนเป็นรายวิชาพื้นฐานตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเวลาเรียนตามโครงสร้างหลักสูตร และอัตราเวลาเรียนเป็น 40 ชั่วโมงต่อปีการศึกษา เน้นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ได้รับมอบหมายทำรายงาน และนำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น ด้านการขับเคลื่อนค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ มีการสร้างความรู้ความเข้าใจและตระหนักโดยให้นักเรียนทุกคนท่องจำทุกวัน ช่วงกิจกรรมหน้าเสาธง แทรกเนื้อหาค่านิยมแต่ละข้อบูรณาการลงในตารางกิจกรรมประจำวัน กิจกรรมพัฒนาหลักสูตร กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี และโครงการพิเศษอื่นๆ เช่น ข้อ 5 รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม โดยครูและนักเรียนแต่งชุดขาว ทุกวันทำสวนะ โรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียงระดับเขตพื้นที่ และรอการรับรองจากสพฐ ซึ่งการปฏิบัติงานตรงกับค่านิยมข้อที่ 10 สาระที่ 3 เศรษฐศาสตร์ ข้อที่ 2 ซื่อสัตย์เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม ข้อที่ 9 มีสติ รู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บูรณาการในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีพระวิทยากรภายนอกให้ความรู้ปลูกฝังพัฒนาผู้เรียน และประเมินผู้เรียนให้เหมาะกับวัยและศักยภาพ เน้นให้ครูและผู้บริหารได้นำค่านิยมหลัก 12 ประการ มาปฏิบัติเป็นแบบอย่าง และใช้ในชีวิตประจำวัน และผู้บริหารส่งเสริมให้มีการวิจัยด้านพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยมีเขตพื้นที่คอยส่งเสริม สนับสนุน นิเทศติดตามการขับเคลื่อนนโยบายอย่างต่อเนื่อง ด้านการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนได้ส่งเสริมการพูดภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร จัดทำคู่มือบทสนทนา แจกให้นักเรียน ครู บุคลากร โดยมีแนวปฏิบัติคือ ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 3 สามารถพูดข้อมูลส่วนตัว ค
What is your name?
รอบครัว
My name is
ได้ 20 ประโยค
What is your name? My name is
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 สามารถพูดข้อมูลส่วนตัว
What is your nickname?
ครอบครัว
My name is Moon.
โรงเรียน
How old are you?
ได้รวม
I'm 9 years old.
30 ประโยค
How old are you? I'm 9 years old.
ใช้เวลาฝึกใน ชั่วโมงพบครูที่ปรึกษา
How are you today? I'm fine, thank you. And you? I'm fine, thank you. Where are you from? I'm from Thailand. Where do you study? I study at Bangkok School. Nice to meet you. Nice to meet you too. Thank you.
Hi.
Hi,
What is your name?
My name is Sonu Sanja.
What is your nickname?
My nickname is Lee.
How old are you?
I'm 11 years old.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you.
What is your name?
My name is Parisha Bongrat.
How old are you?
I'm 12 years old.
What is your nickname?
My nickname is Mark.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Where do you come from?
I am from Thailand. Where do you study?
I study at Ban Hokan School. What do you do?
I am a student. What do you want to be?
I want to be a teacher. What color do you like?
I like yellow. What animal do you like?
I like dog. Do you have any sister or brother?
Yes, one sister. Do you have sister or brother?
Yes, one brother.
Thank you.
นอกจากนี้โรงเรียนยังมีห้องอาเซียน อินเทอร์เน็ต ป้ายประชาสัมพันธ์ จัดบรรยากาศห้องเรียนให้น่าเรียน ให้นักเรียนทำโครงงานสำรวจกลุ่มประเทศอาเซียน บูรณาการความรู้สู่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และประชาสัมพันธ์ กิจกรรมผ่านเสียงตามสายของหมู่บ้าน ด้านได้รับการจัดสรรงบประมาณระหว่างปีงบประมาณ 2556 ถึง 2558 เพียงรายการเดียวคือ ในปีงบประมาณ 2558 ได้รับจัดสรรงบลงทุนที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ งบกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวน 970,640 บาท ด้านการใช้โปรแกรม Data Management Center โรงเรียนกรอกข้อมูลได้ทันตามกำหนด เพราะเวลาที่ให้กรอกมีความเหมาะสม โดยระหว่างปีการศึกษา 2557 มีนักเรียนย้ายเข้าออกจำนวน 6 คน ที่มีรายชื่อซ้ำซ้อนก็สามารถแก้ปัญหาได้ทันเวลา เนื่องจากเจ้าหน้าที่มีความเข้าใจ การปฏิบัติงานระดับดี แต่ก็ยังต้องการให้เขตพื้นที่ ได้จัดการอบรมเพื่อเพิ่มความรู้มาพัฒนางานต่อไป ด้านจัดการซื้อหนังสือเรียนและแบบฝึกหัด โรงเรียนได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการภาคี 4 ฝ่าย ดำเนินการพิจารณาคัดเลือก จัดซื้อหนังสือให้ถูกต้องตามระเบียบทางราชการอย่างเคร่งครัด กระผมในนามโรงเรียนบ้านโคกกลาง ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้มาติดตามประเมินผลการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนในครั้งนี้ หากส่วนใดที่โรงเรียนปฏิบัติแล้วถูกต้อง เป็นไปตามนโยบายของท่านได้ช่วยแนะนำเพื่อเกิดการพัฒนา แต่หากไม่ถูกต้องเราก็น้อมรับคำชี้แนะเพื่อปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัติงานต่อไป ขอบคุณครับ ผู้นี้แม่ภาษาอังกฤษ